ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่8ไร่กับอีก95ตารางวานะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางง่ายนะครับที่ดินของเรานะครับจะมีถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับที่ทางเจ้าของนะครับเขาทำเอาไว้นะนี่ครับเนี่ยเป็นของเราเลยนะครับเนี่ยถ้าเราซื้อนะครับเราแบ่ง ให้ลูกให้หลานหรือว่าเราจะทำจัดสรรทำเป็นล็อกได้เลยนะครับเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ถมไม่มากด้วยนะครับนะนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราออกไปด้านหน้านะครับประมาณ100เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนเส้นที่ไปทางตลาดห้วยพลูนะครับนี่ครับจากตัวนี้นะนี่ครับเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปตลาดห้วยพลูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับออกไปนี่เลี้ยวขวานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะไปพักผ่อนพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับที่ดูบัวคาเฟ่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนเส้น3004นะครับก็อยู่ที่7กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ห่างจากถนน เส้นมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับก็อยู่ที่5กิโลนะนี่ครับไปนี่นะครับไปนี่นะครับมอเตอร์เวย์ห่างจากเราอยู่ที่5กิโลเองนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่28กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่24กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีก็อยู่ที่47กิโลนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นถนนนะครับถนนเส้นที่ไปตลาดห้วยพลูอบต.ห้วยพลูนะครับกลับไปทางนี้นะครับก็จะไปทางวัดบางพระนะครับ แล้วก็จะกลับเข้าไป ที่ถนนเส้นนาราภิรมย์วัดเวนะครับไปที่นี้ก็ได้นะครับนะเข้าออกได้หลายทางไปง่ายนะครับด้านหน้าจะเป็นไฟ3เฟสเลยนะครับเข้ามาปุ๊บนะพอเข้ามานะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมหมุนตัวนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับนะที่เราเห็นเนี่ยครับ นะครับของเราจะเป็นพื้นเดิมๆเลยนะครับถ้าถมก็ถมไม่เยอะนะถมไม่มากนะครับ เนี่ยครับของเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นเสานี่ไหมเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับที่เราเห็นเสานี่ครับเนี่ยของเราจะตัด ตรงๆไปนู่นนะนี่ครับ แต่ตรงๆไปนี่นะแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตรงๆไปตามนี้นะครับในส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 1,750,000นะครับ นี่ครับพอเข้ามานะครับถนนนี่นะครับจะเป็นของเรานะนะครับของเราด้านข้างนะครับเราติดคลองด้วยนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับให้ FC ดูนะนี่ครับในส่วนที่นี้ที่เขียนว่าถนนเนี่ยครับก็คือตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนะนี่ครับของเราจะเป็นลักษณะนี้เลยนี่ครับ นี่ครับนี่คือถนนเห็นไหมนะครับนี่นะนี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ดินของเรานะครับนี่เห็นไหมถ้าถมก็ถมมาเยอะนะครับผมให้ทีมงานผมยืนให้เห็นเลยนะครับว่า อันนี้คือพื้นดินนะครับนี่คือถนนนะครับเห็นไหมเนี่ยครับอันนี้สูงกว่าด้วยนะครับถ้าถมเพิ่มก็ถมเพิ่มนิดเดียวนะครับถมสัก50เซนนะครับก็สวยเลยนะครับนะเนี่ยครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเราหมดเลยนะครับนี่นะครับที่เราเห็นปลูกต้นกล้วยนะครับเนี่ยให้ทีมงานเดินให้ดูเลยนะครับว่า พื้นเป็นพื้นนะนี่ครับส่วนที่พวกหญ้าขึ้นพวกวัชพืชนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับไม่ได้ดูแลนะครับก็จะมีพวกหญ้าขึ้นแต่ถ้าเคลียร์ลิงให้ดีนะครับสวยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถนนที่ทางเจ้าของเขาทำไว้เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ ของเราด้านข้างนะครับเราก็ยังมีคลองนะครับ มีคลองทางทิ้งน้ำเดินน้ำสะดวกสบายเลยนะครับจะทำธุรกิจอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเราจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับให้ลูกให้หลานก็เหมาะนะครับหรือว่าจะ ทำเป็นโกดังนะครับทำเป็นโกดังให้คนเช่านะครับได้นะเพราะว่าจากถนนเส้นหลักนะครับเข้ามานี่นะครับทำเป็นโกดังให้คนเช่านะครับ สวยเลยนะครับ เนี่ยพอเราเข้ามานี่นะครับ เราก็จะมีถนนตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ถนนเป็นถนนของเรานะนี่ครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ที่ดินเรานะครับฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นที่ดินเราเหมือนกันเนี่ยครับถมไม่ต้องถมมากด้วยนะครับ หรือว่าเคลียร์ลิงให้ดีนะครับปรับพื้นที่นะครับ เนี่ยครับสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับจะแบ่งล็อกทำจัดสรรได้นะครับเพราะว่ามีถนนมีอะไรแล้วนะครับเนี่ย save ค่าใช้จ่ายเราได้ดีเลยนะครับเราปรับพื้นที่ให้ดีนะครับ clearing ให้สวยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับจะทำโกดังให้เช่าทำห้องเช่าอะไรก็ได้นะครับ เพราะการเดินทางง่ายนะครับ เนี่ยสังเกตดูจากต้นกล้วยนะเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าจะเป็นพื้นเดิมๆเลยนะครับ ครับผมจะพามาดูหลักเขตนี่นะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับ อันนี้ครับนี่นะครับตรงช่วงของนิ้วโป้งผมนะนี่นะครับ อันนี้นะครับ ครับจากตรงโน้นนะครับนะตรงต้นมะขามเนี่ยนะครับนี่ต้นมะขามนะครับ เนี่ยตามมาตามคันนี้นะครับคันนี้เป็นของเจ้าอื่นเขานะนี่ครับ ของเราก็ยังจะมีเสาพอให้เห็นอยู่นะครับ นี่นะครับที่เราเห็นเสานี่นะนี่ครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับไปหาตรงนู้นเลยนะครับเลยกอไผ่ปีกนะครับตรงที่ผมยืนตรงจุดแรกนะครับ จากด้านแถบโน้นนะครับฟืบมานี่เลยนะครับ ไปถึงตรงต้นมะขามนะครับอยู่ที่75เมตรนะครับ นี่นะครับนะครับเนี่ยตรงหัวนิ้วโป้งผม75นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากต้นมะขามนะครับไปนู่นเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่175เมตรนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้เช่นกันนะครับ จากตรงช่วงบ้านนะครับไปนู่นเลยฟืบไปถึงนะครับก็175นะครับแล้วก็ตรงไปนี่เลยนะครับส่วนด้านแถบนี้นะครับจะเป็นด้านที่ ติดคลองนะครับแล้วก็ติดคลองจริงๆนะครับโดยที่ไม่มีถนนมาตัดผ่านนะครับ หรือว่าตรงด้านติดคลองนะครับเราเคลียร์ลิงให้ดีนะครับเราจะปลูกเป็นบ้านพักริมคลองก็ได้นะครับ แต่คลองช่วงนี้นะครับอบต.เขาก็ยัง ไม่ได้เคลียร์ลิงให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับก็อาจจะ มีพวกผักตบผักอะไรขึ้นหน่อยนะครับก็จะรกหน่อยนะนี่ครับ นี่ครับสภาพโดยรวมนะครับถ้าเคลียร์ลิงให้ดีนะครับใช้ได้นะครับถ้าเอาพวกต้นอะไรออกเนี่ยครับ นี่ครับในที่ดินของเรานะครับก็จะยังมี ต้นไม้นะครับที่ทางเจ้าของก็ปลูกเอาไว้นะครับอย่าง ต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยมีต้นมะม่วงอยู่หลายต้นนะ นี่นะครับ นี่ผมจะพามาดูแนวขอบเขตของเรา ด้านแถบนี้หน่อยนะครับว่าเราติด แปลงข้างๆนะครับ นี่ครับของเรามีต้นมะม่วงนะหลายต้นเลยนะครับ แล้วออกดอกออกช่อแล้วด้วย นี่ไหมครับถ้าเราเคลียร์ลิงให้ดีนะครับเนี่ยสวยนะครับใช้ได้นะครับ พื้นที่ของเราถมไม่มากด้วยนะ นี่ครับถนนที่อยู่ ตรงโน้นที่ผมเนี่ยตอนนี้ผมเดินมาด้านนี้นะครับเนี่ยผมจะพามาดูแนว ขอบเขตของเรานะครับที่อยู่ด้านแถบนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะ นี่นะครับนี่คือที่เราเห็นเสาเขตนี่นะนี่ครับ เนี่ยของเราตรงไปนี่เลย ปึ๊บไปด้านแถบนี้นะครับทางนี้จะไปคลองนะครับด้านติดคลองนะครับ นี่นะครับด้านข้างๆของเราเขาปลูกส้มโอปลูกทุเรียนเอาไว้นะครับ เนี่ยสวนเขาสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ นี่ครับถือว่าเราซื้อนะครับแล้วก็ ให้ลูกน้องนะครับปลูกต้นไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจะได้ดูดีดูสะอาดนะครับ นี่ครับของเราก็จะไปตามเนี้ย เนี่ยเสาเนี่ยนะครับจะมีเสาอยู่นะครับ เนี่ยฟื้นเนี่ยนะครับจากตรงต้นมะขามที่ผมให้ดูนะครับแต่ผมลองดูอาจจะเดิน พอเห็นหรือเปล่ารู้ นู่นนะครับนู่น นี่ครับแล้วก็เลาะมาตามนี่นะครับไปนี่ ส่วนนี้ก็ไปนู่นเลยนะครับลงคลองนะครับ นี่ครับอาจจะรกหน่อยนะนี่ครับ แต่ถ้าเราเคลียร์ให้ดีปรับให้ดีนะครับใช้ได้นะครับ ครับตอนนี้ผมออกมาอยู่ ด้านนอกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมพาเข้าไปเดิน ดูด้านแถบโน้นที่เขาปลูกส้มโอปลูกทุเรียนไว้นั่นนะครับเนี่ยผมออกมาอยู่นี่ละเห็นไหมครับของเราจะมีพวกต้นไม้ขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเคลียร์ลิงให้ดีๆนะครับเอาไมโครมาปรับมาเคลียร์นะครับ นะของเราเป็นเหลี่ยมสวยเลยนะครับ นะครับถนนนี้ก็เป็นถนนค่อนข้างดีนะครับทำไว้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยเราใช้ประโยชน์ได้เลยนะนี่ครับเพราะว่าถนนนะครับ สังเกตดูจากที่ผมเดินดูเนี่ยครับ เนี่ยครับแทบไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับเนี่ยถือว่าทำเอาไว้ดีนะครับ เนี่ยแถบนี้นะครับ เนี่ยก็จะไปคู่กันเลยนะที่ของเรานะครับจะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่8ไร่กับอีก95ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 1,750,000นะครับ ถนนด้านแถบโน้นก็เป็นถนน นะครับทางที่ไปตลาดห้วยภูไปอบต.ห้วยภูที่รถวิ่งอยู่เนี่ยครับเนี่ยของเราเป็นสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับของเราจะไป ชนกับด้านแถบโน้นนะแถบโน้นเขาถมไว้แล้วนะครับเราจะเห็นเสาอยู่นะครับ นี่นะครับด้านแถบนี้จะเป็นคลองนะครับ นะครับผมพยายามที่จะให้ดูแนวเขตของเราด้านแถบนี้นะ จะมีเสาเขตนะครับ นี่ครับไปอยู่ ชนกับเลยต้นกล้วยปีกนะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับนะเขาไม่ได้เคลียร์ลิงนะครับถ้าเคลียร์ลิงให้ดีนะครับสวยนะครับ นะครับแล้วก็ ของเราไปถึงประมาณโน้น ต้นไม้ต้นขี้เหล็กนั่นนะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นถนนนะครับที่ผม เดินมานี่นะครับนั่นนะครับเนี่ยมาเนี่ยของเราจะเป็นที่ดินของเราสองฝั่งนี่เลยนี่ครับด้านแถบนี้จะเป็น คลองนะครับ นี่นะครับ ตรงคลองนะครับถ้า อบต.นะครับเขา เอาพวกผักตบออกพวกอะไรออกนะครับเนี่ยคลองนี้น้ำใสนะครับเพราะว่า ด้านแถบโน้นจะเป็นแม่น้ำนะครับเนี่ยพอเอาพวกผักตบอะไรออกนะครับจะดูโล่งดูสะอาดนะครับตอนนี้อบต.เขายังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ปรับนะครับแต่ว่าจะทำห้องเช่าห้องอะไรครับเราก็มีที่ทิ้งน้ำระบายน้ำเลยนะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมที่ดินของเรานะครับ นี่ครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาเดินดูทั้งหมดนะครับหญ้ามันรกหน่อยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ